ยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการ Work Young by Reeracoen Thailand นะครับ อยู่กับผมเทมสรัญยูอีกเช่นเคยครับ คุณเคยคิดไหมครับว่า ตัวเราเองเนี่ยเป็นนักเล่าเรื่องที่ดีหรือเปล่า สื่อสารชัดเจนไหม เข้าใจและตรงประเด็นแค่ไหน ในทุกๆ ครั้งครับ การสัมภาษณ์งานเนี่ยที่ผ่านมาบางครั้งเรากลับทำได้ดี แต่บางครั้งกลับพูดได้เรียกว่าออกทะเลไปเลยครับ เราอาจจะคิดนะครับว่าบางครั้งสาเหตุที่ล้มเหลว มันเป็นเพราะว่าการเตรียมตัวของเรานั่นเอง แต่อากัปกิริยาท่าทางของผู้สัมภาษณ์ครับ รวมถึงบรรยากาศที่ชวนประหม่าจนทำได้ไม่ดีในการสัมภาษณ์งานครับ สิ่งเหล่านี้ครับ มันก็อาจจะใช่ในฐานะส่วนหนึ่งครับ แต่ก็ยังมีอีกส่วนครับที่เกิดจากทักษะการสื่อสารของเรา ซึ่งทำให้เราเล่าเรื่องได้ไม่ดีโดยเฉพาะเมื่อเจอคำถามยากๆครับ ที่ต้องอาศัยรายละเอียดเพื่อความเข้าใจ จนทำให้เราเริ่มจะอธิบายแบบออกทะเลไปครับ เรามาแก้ปัญหานี้ด้วยกันไหมครับ กับเทคนิคที่ชื่อว่า S T A R ที่จะช่วยกำหนดโครงสร้างการตอบคำถามครับ ซึ่งเป็นแนวทางที่จะช่วยให้คุณผู้ฟังเนี่ยจากที่เป็นคนที่พูดไม่เก่ง ตอบคำถามได้ไม่เก่งเนี่ยก็สามารถตอบคำถามได้อย่างดี และก็ตรงประเด็นมากที่สุดครับ เรามาดูกันก่อนครับว่าคำว่า S T A R เนี่ยมันมาจากอักษรย่อ S T A R ถูกไหมครับ S เนี่ยย่อมาจาก situation ครับ ก็คือสถานการณ์นั้นๆนะฮะ ตัว T ครับมาจากคำว่า task หรือหน้าที่ที่เรารับผิดชอบนั่นเอง และส่วนตัว A ครับมาจากคำว่า action ก็คือเราทำวิธีไหนอย่างไร และตัว R ครับสุดท้ายมาจากคำว่า result ก็คือผลลัพธ์ที่เราทำไปก่อนหน้านั้น เกิดอะไรขึ้นบ้าง เนื่องจากส่วนมากผู้สัมภาษณ์มักจะถามถึงเหตุการณ์ แล้วก็สถานการณ์จากประสบการณ์ของเราถูกไหมครับ ดังนั้นครับ การตอบคำถามให้ครอบคลุมตั้งแต่ต้นจนจบเนี่ยจึงมีตัวอย่างสถานการณ์ หน้าที่ความรับผิดชอบ วิธีที่เราตัดสินใจทำรวมถึงผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นครับ ผมจะยกตัวอย่างง่ายๆครับ เช่น เมื่อผู้สัมภาษณ์ถามกับเราว่า งานไหนที่คุณทำแล้วภูมิใจมากที่สุด มันดูเป็นคำถามที่อาอาจจะตอบยากสักเล็กน้อยนะครับ เพราะเป็นคำถามที่อาจจะให้เราได้คิดวิเคราะห์กันนิดนึง แต่พอเราอ่ะรู้อยู่แก่ใจแล้ว แต่เรากลับพูดออกมาได้ไม่หมดนั่นเองครับ เมื่อถูกถามลักษณะนี้ครับ เราควรที่จะตอบได้ทุกมิติถูกไหมครับ ไม่ว่างานไหนทำอะไรทำไม ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นคืออะไร ซึ่งจะทำให้อีกฝ่ายครับได้คำตอบที่ตรงประเด็น ครบถ้วน และสนใจในงานของเรามากขึ้น นอกจากนี้ครับเมื่อเรามีข้อมูลมากพอ อีกฝ่ายยังทำการตัดสินใจได้ง่ายขึ้นด้วย ว่าเราเนี่ยเหมาะสมกับตำแหน่งนี้แค่ไหน โดย สี่ ขั้นตอนต่อไปนี้ครับจะเป็นการนำหลัก S T A R มาปรับใช้กันนะครับ ด้วยตัวอย่างคำถามว่า โปรดเล่าถึงความสำเร็จที่ตอนแรกคิดว่ายากเกินตัวหน่อยครับ คุณผู้ฟังฟังคำถามนี้แล้วรู้สึกว่าเป็นคำถามที่ยากไหมครับ ตอนแรกที่ผมทำสคริปต์เนี่ย ผมก็รู้สึกว่า เออ มันเป็นคำถามที่ยากเหมือนกันนะ ถ้าเกิดเป็นตัวเราที่อาจจะยังเตรียมตัวไม่ดีพอหรือว่ามีวิธีการพูดหรือเล่าเรื่องไม่เก่งเนี่ย อาจจะตอบคำถามนี้ได้ไม่ดีพอครับ แต่เราลองมาใช้หลักการของ สตาร์ นี้พร้อมๆกันนะครับ อย่างที่หนึ่งครับ เลือก situation ที่น่าสนใจครับ เหตุการณ์อะไรในชีวิตของเราในการทำงาน เลือกมาสักหนึ่งอย่างครับ เราไม่จำเป็นที่ต้องบอกทุกอย่างให้อีกฝ่ายรู้ถูกไหมครับ แต่ต้องนำเสนอเรื่องที่น่าสนใจมากที่สุด รวมถึงต้องเกี่ยวข้องกับตำแหน่งงานที่กำลังสัมภาษณ์งานอยู่ให้มากที่สุดครับ อย่างที่สองครับ พูดถึงหน้าที่สำคัญให้ชัดเจนครับ โดยเฉพาะเมื่อเรามีส่วนสำคัญในโปรเจกต์นั้นๆ ซึ่งคำตอบในข้อนี้เนี่ยจะทำให้ผู้สัมภาษณ์เนี่ยมองเห็นครับว่าเราเหมาะสมกับตำแหน่งงานนี้หรือเปล่า ขั้นตอนนี้ครับจะเป็นการอธิบายถึงภาพรวมงานของเรา ยังไม่ต้องลงลึกไปถึงรายละเอียดที่ทำจริงๆนะครับ มาถึงข้อที่สามครับที่เป็นตัว A ตัว A เนี่ยก็มาจากคำว่า action ใช่ไหมครับ เล่าถึงรายละเอียดของงานเลยฮะ เมื่ออีกฝ่ายเข้าใจถึงความต้องการและหน้าที่รับผิดชอบของเราแล้ว ถึงเวลาที่เราเล่ารายละเอียดหน้าที่งานของเรา ที่เราทำแล้วบรรลุเป้าหมาย หรือช่วยแก้ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นได้จริงครับ กุญแจสำคัญนะครับ ก็คือการเน้นที่เป็นรูปธรรมมากกว่า ขั้นตอนที่สามารถชี้วัดจับต้องได้ครับ ข้อที่สี่ครับ เป็นอันสุดท้ายคือตัว R Result ผลลัพธ์ล่ะ เป็นยังไงบ้าง เมื่อเราเล่าถึง situation ที่น่าสนใจ หน้าที่สำคัญ และรายละเอียดงานไปแล้ว ข้อนี้ครับถือว่าสำคัญมากที่สุดในบรรดาทั้งสี่หัวข้อเลยนะครับ เนื่องจากในมุมมองของผู้สัมภาษณ์เนี่ยอาจจะไม่ได้สนใจครับว่าเราทำอะไร แต่สนใจอย่างยิ่งครับว่าทำแล้วเกิดอะไรขึ้น ดังนั้นครับ เราต้องตอกย้ำความเปลี่ยนแปลงที่สร้าง ซึ่งสำคัญคือต้องชี้วัดได้และเป็นตัวเลขครับ สำคัญเสมอครับ รวมถึงควรอธิบายผลในระยะยาวที่เกิดขึ้นด้วยนะฮะ เมื่อคุณผู้ฟังฟังมาถึงตอนนี้อาจจะยังไม่เห็นภาพชัดใช่ไหมครับ ผมจะลองยกตัวอย่างคำตอบดังนี้ครับ เมื่อเรานำทั้งสี่หัวข้อนี้มารวมกันนะฮะ เราก็อาจจะได้คำตอบประมาณว่า ณ ขณะนั้นครับ ผมทำงานอยู่บริษัทนี้ ซึ่งมีเป้าหมายที่ต้องการก็คือประมาณนี้ครับ จุดจุดจุด ในฐานะที่ผมทำงานจุดจุดจุด จึงมีหน้าที่รับผิดชอบในด้านนี้ภายในระยะเวลาเท่านี้ครับ จากโจทย์ที่ได้รับมาครับ ผมจึงเริ่มจุดจุดจุด แล้วพบว่ามีทางเลือกจุดจุดจุด จึงนำไปปรึกษากับทีมและได้นำโปรเจกต์นี้ เพื่อ อะไรก็ว่าไปนะครับ โดยผลลัพธ์ก็คือ จุดจุดจุด ส่งผลต่อความเปลี่ยนแปลงอย่างไร ภายในระยะเวลาเท่านี้ ทำให้เราเนี่ยสามารถบรรลุเป้าหมายได้กี่เปอร์เซ็นต์ก็ว่ากันไปครับ สี่ขั้นตอนนี้ครับเป็นเพียงแค่แนวทางที่ทำให้เราเนี่ยสื่อสารตอบคำถามได้อย่างตรงประเด็นและไม่ออกทะเลครับ แต่การที่เราจะทำให้ผู้สัมภาษณ์ประทับใจและมองเราดีที่สุดเนี่ยยังต้องอาศัยทักษะรวมถึงปัจจัยอื่นๆพิจารณาควบคู่ไปอีกด้วยนะครับ พอคุณผู้ฟังฟังมาแล้วเป็นยังไงบ้างครับ เริ่มจับจุดได้บ้างหรือยัง เทคนิค S T A R เราจะมาทวนกันอีกรอบนะครับ อย่างแรกครับ เลือก saturation ที่น่าสนใจ นั่นคือตัว S อย่างที่สองครับ พูดถึงหน้าที่ที่สำคัญให้ชัดเจนครับ นั่นคือตัว T และข้อที่สามครับ เล่าถึงรายละเอียดงานครับ นั่นคือตัว A action ครับ และสี่ครับ ผลลัพธ์นั้นเป็นยังไงครับ ตัว R result นั่นเองครับ และถ้าเกิดคุณผู้ฟังชอบเนื้อหาแบบนี้นะคะ สามารถติดตามกับพวกเราได้ที่ YouTube Reeracoen TH Facebook Reeracoen Recruitment ครับ สำหรับวันนี้ผมเทมสรัญยูก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ